สวัสดีครับผมมาเจอกับผมอีกนะครับผมวันนี้ กับเหรียญสิบ บาทนะครับผมปีพศ สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง นะครับผมโหเหรียญนี้ หายากมากๆครับผมผมเพิ่งจะได้มานะครับเหรียญนี้ดีใจมากๆเลยครับโคตรดีใจเลยครับผมบอกไว้เลยครับผม นี่นะครับผม โอ้โหผมมาดูได้เหรียญนี้ครับผมดีใจมากเลยครับรีบมาอัพคลิปให้ดูเลยนะครับผมนี่เหรียญนี้นะครับโอ้โห หายากมากๆนะครับเป็นอันดับที่สี่นะครับของเหรียญสิบ บาทนะครับผม สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง นะครับโหดูสภาพนะครับผมยัง ยังใหม่อยู่เลยนะครับผมอาจจะซีดบ้างครับผมแต่ก็ยังโอเคเลยครับผม เหรียญนี้นะครับเป็นเหรียญค่อนข้างจะหายากนะครับผมเหรียญนี้ เหรียญนี้ถูกตั้งราคาไว้นะครับอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับผมหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับแต่ราคาซื้อนี้อาจจะอยู่ที่ประมาณร้อยหนึ่งนะครับผมแต่ว่าถูกตั้งราคาขายไว้ที่หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับผมเหรียญนี้ หน้าขายเนี่ยอาจจะราคาแค่สิบ บาทนะครับแต่ว่าเหรียญนี้ปัจจุบันนี้ถือว่าเป็นเหรียญที่หายากนะครับผมยากจริงๆครับผม ผมนี่ดีใจมากๆเลยครับได้มาเป็น ได้ครอบครองนะครับผมผมไม่ได้ไปซื้อมาจากที่อื่นนะครับผมผมได้มาจากระบบจริงๆนะครับได้ได้กัน ได้มานะครับผมไม่ได้มาซื้อเขามานะครับผม หาจากระบบนะครับผมไม่ซื้อเหรียญครับผมผมสะสมด้วยการ สังเกตนะครับเพราะผมเป็นพ่อค้านะครับผมก็จะค่อยๆซื้อนะครับผมเออผมค่อยๆ หากับลูกค้านะครับผมกับการแลกเหรียญต่างๆนะครับผม โอ้โหขอบคุณครับขอบคุณครับ